หนึ่งสอง
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำแกงเขียวหวานกันนะคะ วิธีก็คือนำกะทิให้แตกกะทิแตกแล้วเอาพริกใส่ แล้วก็เอาไก่ใส่นะคะ แล้วพอเดือดแล้วเราก็เอาน้ำกะทิใส่
น้ำหรือห่างคะ
หางค่ะหางกะทิ หางกะทินะคะแล้วเราตั้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ
โอเคแล้วใช่ไหม จะหยุด
ตอนนี้เราก็จะใส่มะเขือนะคะ มะเขือน้อยกว่าไก่ มะเขือเข้าไปมะเขือพวง มะเขือเปราะ แล้วก็ ถั่วฝักยาวนะคะเดี๋ยวถั่วฝักยาวต้องรอสักพักหนึ่ง สุกเกินก็จะไม่อร่อยนะคะนี่แบบนี้เลยค่ะ ใส่มะเขือเข้าไปแล้วอู้มันน่ากินจริงๆเลยนะเนี่ย มาเดี๋ยวยังเหลืออีก2ขั้นตอนนะคะสักครู่นะคะ ตอนนี้จะเป็นขั้นตอนต่อไปนะคะคือถั่วนะคะ ถั่วเราใส่พร้อมมะเขือไม่ได้นะคะเพราะถั่วจะสุกเร็วมาก นะคะใส่ถั่วเข้าไปแล้ว ตอนนี้เราก็จะปรุงรสนะคะชูรสค่ะ
เขาเอิ้นผงนัว
ผงนัวชูรสนะคะนิดนึง แล้วเป็นน้ำปลานะคะน้ำปลา น้ำปลา ช้อนนี่นะ หม้อใหญ่หน่อยขอสัก2ทัพพีแล้วกันนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวขอชิมแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะมี ใส่พริกใส่ใบโหระพานะคะ จืดอยู่ค่ะเดี๋ยว ขออีก ตักช้อน โอเค นี่เราก็จะใส่พริกนะคะพริกมันอยู่ไหนอ่ะ พริกนะคะ พริกเสร็จแล้ว ก็จะมีเลือดนะคะเนี่ยเลือดค่ะ เลือดไก่ใส่เข้าไป เยอะหน่อยนะคะ พอดีลูกสาวชอบอะค่ะ ใส่เลือด แล้วก็ดูไป น่ากินเวอร์ ถ้าเราไม่เผ็ดสามารถเติมพริกแกงเผ็ดได้นะคะพริกแกงเผ็ด สามารถเติมได้เลยนะคะ ถ้าชอบเผ็ดอ่ะ
หรือจะใช้เครื่องปรุงปรุงแทนก็ได้ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วแต่รสชาติที่เราชอบแต่ว่า
ใช่
อันนี้คือที่สุดของหนูแล้วล่ะ
ค่ะเหลืออีกขั้นตอนหนึ่งนะคะเดี๋ยวกลับมาติดตามนะคะแป๊บหนึ่งค่ะตอน สุดท้ายค่ะก็คือใส่ใบโหระพาลงไปนะคะใส่เยอะๆค่ะมันจะได้หอม ใส่เยอะหอมค่ะใบโหระพาแพงหน่อยนะคะเนี่ย10 บาท แพงโคตรๆ
กดคุณ
เสร็จแล้ว ใส่ใบโหระพาเสร็จแล้ว เราก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะเนี่ยน่ากินไหมคะเนี่ย
ถือเป็นอันเสร็จ
เป็นอันเสร็จแล้วนะคะเนี่ยน่ากินไหม
แล้วเดี๋ย
จะบอกว่าน่าทานก็ได้นะคะแต่
วปิดแก๊สอะไรเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวตักใส่ชามแล้วมาดูกันค่ะว่ามันจะน่ากินขนาดไหน
นี่ แซ่บเวอร์โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ ตอนนี้เป็นอันเสร็จ
แกงเขียวหวานตักใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้วนะคะเรามาดูกัน
เราจะมาลองทานกันนะคะ จะทานยากหน่อย สุดยอดมากเลยนะคะเนี่ย นานทีค่ะ ไม่ได้ทานทุกวัน ไก่ มะเขือ พริกค่ะพริก แต่คนทำไม่กินมะเขือนะคะ สุดยอดจริงๆเลยค่ะ
ซดน้ำโชว์สักคำหนึ่ง
อร่อยมากเลยค่ะ สวัสดีนะคะติดตามเราได้นะคะ